สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงเรื่องชนิดของซากดึกดำบรรพ์นะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเวลาที่พูดถึงซากดึกดำบรรพ์เนี่ยพวกเราคิดถึงอะไรก่อน ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงซากดึกดำบรรพ์เราก็จะคิดถึง โครงกระดูกถูกไหมโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนอกจากโครงกระดูกเนี่ยก็มีอย่างอื่นนะที่เราจัดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ก็ได้นะ อย่างเช่นแบบแรกนะคะคือร่องรอยนะ เป็นร่องรอยการดำเนินชีวิตของ ซากดึกดำบรรพ์นั้นๆก็ได้ อย่างเช่นรอยเท้าอย่างเงี้ยรอยเท้าไดโนเสาร์ หรืออาจจะเป็นร่องรอยของที่อยู่อาศัย นะ เป็นรู ที่เมื่อก่อนมันอาจจะมีอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าสร้างที่อยู่อาศัยโดยการใช้ดินเหนียวมาปั้น มาขุดเป็นรูแล้วเกิดรูนั้นแข็งนะแล้วกลายเป็นหินมาให้เราเห็นในปัจจุบันนะไอ้รูตรงนั้นเราก็จัดว่าเป็น trace fossil เหมือนกันก็คือเป็นร่องรอย นะรอยทางเดินของสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างเงี้ยที่ฝังตัวอยู่บนหินนะก็จัดเป็น trace เหมือนกันนะ ถัดมารอยพิมพ์นะคะเป็นโม อันนี้ก็คือลักษณะก็คือจะเกิดจากการที่ สิ่งมีชีวิตเนี่ยตอนที่ตายเนี่ยอาจจะตายในบริเวณที่ เป็นที่ลุ่มแล้วดินอ่อนนะอาจจะเป็นลักษณะเป็นโคลนนะหรือเป็นตะกอนเนื้อละเอียดพอตายไปปุ๊บน้ำหนักของสิ่งมีชีวิตก็กดทับลงไปในตะกอนนั้นทำให้ตะกอนนั้นน่ะ รูปร่าง เป็นเหมือนเป็นแม่พิมพ์คือเป็นรูปร่างตามสิ่งมีชีวิตทีนี้พอเวลาผ่านไปนานเข้าเนี่ยตัวสิ่งมีชีวิตเองเนี่ยก็คือ เน่าสลายเน่าเปื่อยผุพังไป แต่ร่องรอยที่ถูกกดอยู่บนพื้นดินยังมี อยู่นะแล้วก็พื้นดินนั้นก็อาจจะแข็งตัวกลายเป็นหินในเวลาต่อมาทำให้เราเห็นเป็นร่องรอย ของสิ่งรูปร่างของสิ่งมีชีวิตนะบนหินนั้นซึ่งก็จะมีความต่างระหว่างรอยพิมพ์โมกับ trace เนาะ trace เนี่ยจะเป็นร่องรอยการสิ่งมีชีวิตอะการดำเนินชีวิตรอยเท้ารอยทางเดินอะไรอย่างนี้แต่ว่าโมนี่คือเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเลยเนาะ ถัดมาแบบที่3เป็นซากดึกดำบรรพ์แบบรูปหล่อนะคะ รูปหล่อจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ เป็นนูนน่ะเหมือนเป็นภาพนูนขึ้นมานะ อันนี้เนี่ยรูปหล่อเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกิดต่อเนื่องจากโม ย้อนกลับไปโมนิดนึงโมเนี่ยก็คือ เป็นคล้ายๆเป็นแม่พิมพ์ ถ้าสมมติว่ามีสิ่งมีชีวิต ตอนแรกอาจจะทิ้งร่องรอยเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ไว้แต่เราอาจจะยังขุดไม่เจอนะนานๆเข้าไอ้แม่พิมพ์เนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นร่องเป็นแอ่งยุบลงไปใช่ไหม ถ้าเกิดนานไปนานไปเนี่ยมันอาจจะมี พวกสารละลายที่มากับน้ำมากับน้ำฝนอะไรเงี้ยชะมา แล้วอาจจะมาตกตะกอนในซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นโมของเรา พอตกไปตกมากลายเป็นว่าเหมือนเป็นขึ้นรูปอะไอสารละลายพวกนั้นอาจจะแข็งตัว ยกตัวอย่างเช่นพวกสารละลายหินปูนหรือพวกสารละลายซิลิก้าอย่างเงี้ยจะมีเยอะนะ ก็คือตกลงไปในโม เสร็จแล้วกลายเป็นว่าโมเนี่ยอาจจะถูกทำลายด้วยกาลเวลา แต่ว่าส่วนที่เหลืออยู่ก็คือส่วนที่แข็งตัวภายในโมนั้นนะเราก็เลยเห็นลักษณะเป็นรูปเหมือนเป็นรูปนูนขึ้นมา อันนี้เราเรียกแบบรูปหล่อเนาะ จริงๆแล้วไอ้ก้อนเนี้ยก็คือไม่ใช่ก้อนสิ่งมีชีวิตหรือซากดึกดำบรรพ์เลย แต่ว่าเป็นก้อนสารละลายที่มาตกตะกอนทีหลังนะคะ แบบถัดมาเขาเรียกว่าเป็นแบบ impression เป็นซากดึกดำบรรพ์แบบฟิล์มนะ ลักษณะแบบนี้นะคะจะเกิดกับสิ่งมีชีวิตที่เล็กๆนะอย่างเช่นพวกแมลงนะหรือว่าพวกใบไม้กระบวนการเกิด impression พวกนี้คือจะเกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตพวกนี้ทิ้งคราบคาร์บอนเอาไว้นะบนผิวของหิน คือโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์เนี่ยโครงสร้างหลักมันคือคาร์บอนอยู่แล้วเนาะทีนี้เวลามันตาย แล้วมันเกิดเผอิญไปแปะนะอยู่กับอาจจะเป็นดินหรือเป็นตะกอนในเมื่อก่อนเนี่ยแปะอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะจริงๆมันจะค่อยๆย่อยสลายไปใช่ไหมคะแต่ถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมีปริมาณของคาร์บอนนะสะสมอยู่เยอะนะมันจะกลายเป็นว่าอย่างอื่นสลายไปหมด แต่ว่าคราบคาร์บอนตรงไหนที่มีคาร์บอนเข้มข้นเนี่ยมันก็จะทิ้งเป็นคราบสีดำๆติดไว้กับแผ่นหินนะเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นรูปเขียนเลยติดอยู่กับก้อนหินหรือแผ่นหินตรงนั้นนะเราเรียกฟิล์มเนาะเป็น impression ส่วนแบบถัดมานะคะอันนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์แบบไม้กลายเป็นหิน แบบนี้เนี่ยคือจะเกิดกับพวกกลุ่มที่เป็นไม้นะอันนี้เกิดจากการที่เวลาต้นไม้อะมันตายลงแล้วมันโค่นลงไปนะมันถูกฝังกบอย่างรวดเร็วนะพอฝังกบอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าไม้เนี่ยมันจะไม่ย่อยนะมันจะไม่ผุพังนะไปตามธรรมชาติเนื่องจากออกซิเจนมันเข้าไปได้น้อยนะการผุพังก็เลยเกิดน้อยไปด้วยมันก็จะเป็นโครงไม้อยู่ทีนี้ในตอนที่มันถูกฝังอยู่นั้นน่ะบางทีเนี่ยพวกสารละลายในพวกซิลิก้าหรือสารละลายหินปูนสารละลายเหล็กที่ผสมอยู่ในดินแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะชะออกมากลายเป็นสารละลายเนาะสารละลายแบบนี้อาจจะแทรกนะแทรกเข้าไปในเนื้อไม้นะแทรกเข้าไปแทนที่ พวกออร์แกเนลต่างๆใน cell wall อ่ะก็แทรกเข้าไป กลายเป็นว่าไอ้ตรงช่องว่าง cell wall เนี่ยมันก็จะสะสม ผลึกของสารละลายพวกนี้เอาไว้ พอสะสมไปนานๆเข้านะเนื้อไม้ก็จะเริ่มกลายเป็นแร่ แต่ว่าเราก็จะยังเห็นเป็นรูปร่างของต้นไม้ คือเห็นเป็นรูปร่างเดิมอยู่ แต่ว่าตรงเนื้อไม้เนี่ยไม่มีละนะ แต่เป็นแร่แทนละ นี่เรียกไม้กลายเป็นหิน ส่วนแบบสุดท้ายนะ อันนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์แบบยางไม้ เราเรียกว่าอำพัน อันนี้เกิดจากส่วนใหญ่เนี่ยซากดึกดำบรรพ์แบบรูปแบบนี้จะเกิดกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะ เช่นพวกแมลง ละอองเกสร ดอกไม้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ คืออันนี้มันเกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตพวกนี้เผอิญไปเจอยางไม้นะ ยางไม้หล่นแปะมาทับพอดีนะ แล้วอยู่รอดมาจนถึงอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ไอ้ยางไม้ตรงนั้นมันจะค่อยๆแข็งนะ กลายเป็นผลึกที่เราเรียกว่าอำพัน เสร็จแล้วเราก็จะเห็นซากสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ นะติดอยู่ในอำพันนั้นนะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จัดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้เหมือนกัน ซากดึกดำบรรพ์ทั้งหมดที่พูดมาทุกๆประเภทเนี่ยก็สามารถเอามาศึกษา นะหาข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยาเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้ใช้แค่เพียง โครงกระดูกเท่านั้นนะ นอกนั้นก็ยังใช้ได้นะ ศึกษาได้เหมือนกันหมดนะคะ โอเคนะคะ ก็จบเรื่องซากดึกดำบรรพ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย